สวัสดีค่ะ พี่มินวัชรินยานะคะ ผู้สื่อสารธรรมะดีๆนะคะ จากเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรเทวา ท่านเทวดากายเพชรหรือองค์ท่านท้าวสมุทรเทวาเทวีนะคะเราจะขอพรเรื่องความรักเนี่ยกับพญานาคได้จริงๆหรือเปล่านะคะ พญานาคเนี่ยจริงๆแล้วนะคะ ท่านไม่ค่อยสมหวังในความรักหรอกนะคะ เพราะว่าด้วยประเพณีด้วยการสืบสาย ท่านก็ต้องมีแบบเมียเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นั่นแหละท่านจึงทำให้ มีพระมเหสีหรืออะไรที่แบบน้อยเนื้อต่ำใจ แล้วก็ มาเกิด แล้วก็มีความรู้สึกช้ำรัก แล้วก็ไม่สมหวังในความรัก เพราะว่าจิตมันผูกไว้กับคู่เดิมอะไรเงี้ยอยากจะให้มีสักชาติหนึ่งที่คู่เดียวคู่เจ้าตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพานอะไรเงี้ยนะคะ อยากจะมีแบบนั้นเนี่ย มันจึงวังวนเป็นกงล้อกรรมแบบเนี้ยนะคะ คือจิตจริงๆแล้วเนี่ยก่อนจะหนีมาเกิดเนี่ยผูกไว้กับพระสวามีเดิมนะคะ อยากจะอธิษฐานให้พระสวามีเดิมเนี่ยมาเกิดด้วยกันได้ไหมอะไรเงี้ย แล้วก็ท่านจะได้พ้นจากภาวะที่ท่านจะต้องมีเมียเยอะๆอะไรเงี้ยนะคะ แล้วทีนี้พอมาเกิดปุ๊บนะคะ จิตที่มันยังจำได้บางอย่างว่ามันรออะไรสักอย่างนะคะ มันรอคอยคู่เดิมอะไรเงี้ยนะคะ ทีนี้มันก็เลยแบบหาความรัก พอหาความรักแล้วก็เลยเจอรักที่อาจจะไม่แท้นะคะ รักที่ เหมือนกับรักที่เร่งเกินไปอะนะคะ เร่งคบเร่งหาความรักเนี่ยอย่างเงี้ยนะคะ ก็ทำให้เจอกันก็อาจจะถูกใจกันแรกๆ แล้วไปๆมาๆก็เหมือนกับลายออกอะไรเงี้ยนะคะ ก็เลยแบบว่าช้ำแล้วช้ำอีกช้ำแล้วช้ำอีก แล้วก็ช้ำแล้วช้ำอีกก็ ก่อนจะตายไอ้ชาติช้ำแล้วชาตินี้ก็ แสวงหาความรักอีกอธิษฐานอีกว่าขอให้ชาติหน้าเกิดมามีความรักที่ดีๆ อย่างเงี้ยนะคะ มันวนเป็นวงกงล้อกรรมแบบเนี้ย นะคะ ถามว่าพญานาคเนี่ยขอพรท่านได้ไหม เอาประสบการณ์พี่มิ้นนะคะ แต่พี่มิ้นไม่ใช่มาตรฐานนะ พี่มิ้นบอกก่อน พี่มิ้นไม่เคยขอแล้วสมหวัง <laughs> เรื่องนี้นะคะ แล้วก็ลูกหลานพี่มิ้นด้วยนะคะ ลูกหลานเสด็จพ่อเพชรไม่ใช่ลูกหลานพี่มิ้น ลูกหลานที่ติดตามพี่มิ้นอยู่เนี่ยนะคะ ก็ไม่ค่อยจะเคยสมหวังในเรื่องนี้ เหมือนกับเสด็จปู่เสด็จย่าอย่างขอพ่อปู่ศรีสุโธ อย่างขอท่านเจ้าย่าศรีนทนพอย่างเงี้ย ท่านแบบ ท่านมองแล้วท่านเมตตาสังเวชเวทนาพวกเราอะนะคะ ที่แบบขอเนี่ยท่านน่ะจะให้พรว่าถ้ามันดี ถ้าไอ้คนนั้นน่ะมันดี ขอให้มันกลับมาหาเองเนี่ย ท่านจะพูดประมาณเนี้ย แต่ถ้ามันไม่ดีขอให้มันรีบทิ้งเองไปไวๆเลยเนี่ยนะคะ ทีนี้พอขอปุ๊บเนี่ยอกหักกันเป็นแถวเลยนะคะพ่อปู่แม่ย่าคัดกรองให้แบบขอให้ไปเร็วๆ ไม่ให้แบบชอกช้ำนานอย่างเงี้ย แบบว่าจากที่จับไม่ได้ว่าเจ้าชู้อยู่ก็จับให้ได้คาหนังคาเขาไปเลย อย่างเงี้ยนะคะ จะได้แบบว่า แบบยังไงอะเจ็บสั้นดีกว่าปวดนานอย่างเงี้ยนะคะ จะได้ออกมาเป็นทำนองเนี้ยนะคะ ถ้าอยากจะขอพรเรื่องความรักนะก็ จะคงพระแม่ลักษมีอย่างเงี้ยนะคะก็ลองดูลองดูนะลองดูนะคะแต่ทุกอย่างอ่ะมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับเทพดลบันดาลหรอกนะคะมันขึ้นอยู่กับกรรมเราน่ะกรรมเรากับเขาอ่ะมันยื้อไม่ไหวอ่ะนะคะมันยื้อไม่ไหวแล้วมันสร้างบุญกันมาเพียงเท่านี้มันก็ต้องจำลามันก็ต้องจำใจลาจากกันนะคะจำใจลาจากกันแต่ว่าถ้าเกิดใจเด็ดนะคะถ้าใจเด็ดนะคะเราไม่อยากงองแงไม่อยากงองแงงนะคะเราจะเป็นจะตายให้ได้ เราทำไมเราต้องทนอยู่ในสภาพนี้เฮ้ยเราเปลี่ยนเป็นคนเข้มแข็งอย่างคนอื่นเขาได้นะเป็นคนที่หัวใจเด็ดเดี่ยว สมัยก่อนพี่มินก็เป็นคนที่แบบอ่อนไหวมากนะคะเซนซิทีฟแล้วก็แบบว่าอกหักประจำเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะเนี่ยแหละ แต่เราตอนนี้เราเปลี่ยนนะคะเรามองเรื่องของคนอื่นเรื่องความรักนี่เราขำๆเลยเราก็มองตัวเองเราไม่ได้ดูถูกเขานะเราก็มองทุกข์มองทุกข์ของตัวเองนั่นแหละว่าโอ้โหทำไมสมัยก่อนเราติงตองได้ขนาดนั้นอะไรเงี้ยนะคะเราก็มองเลยแบบว่าโอ้โหแบบ มันเปลี่ยนอะมันเปลี่ยนได้จากการปฏิบัติธรรมนี่แหละมีธรรมะเป็นที่พึ่งจิตใจมันจะมั่นคงขึ้นไม่มั่นคงขึ้นได้ยังไงอะก็เราตามกำหนดนะคะงองแงก็งองแงเนาะจากเหงาเนาะจากเหงาอยากมีแฟนอะอยากมีแฟนในช่วงแรกๆนะคะมันก็ยังอยากมีแฟนเราก็ยังสาวอยู่อะไรเงี้ยอยากมีแฟนเฮ้ยเห็นคนอื่นเขากระหนุงกระหนิงอ่ะเนี่ยนะคะปัญญามาทันทีเลยจำไม่ได้เหรอว่ากระหนุงกระหนิงตอนแรกๆนะแล้วก็ตอนหลังๆเป็นยังไงถามว่ามองโลกในแง่ร้ายไหมไม่เราเอาแค่ประสบการณ์ของเราประสบการณ์ของเราเราอาจจะดูดวงให้ตัวเองก็ได้ว่าเฮ้ยเรากรรมมาทำนองนี้นั่นแหละนะคะเราไม่ใช่สายสมหวังในความรักอะไรเงี้ย นะคะเราก็ แล้วเราไปไปมาๆพอเราปฏิบัติได้ดียิ่งขึ้นเข้มข้นยิ่งขึ้นเฮ้ยมันโอเคอ่ะเราอยู่กับบ้านกลายเป็นปฏิบัติธรรมก็ปฏิบัติกับพี่สาวปฏิบัติกับลูกเฮ้ยแค่นี้มันพอแล้วอ่ะนะเราไม่อยากเอาคนอื่นที่เป็นคนอื่นมายุ่งมาปวดหัวอะไรเงี้ยนะคะปัญญามันเริ่มโหมันเริ่มจัดที่จัดทางอยู่กับครอบครัวแล้วก็มีความสุขครอบครัวเองก็ไม่ได้ไปไหนครอบครัวเองพ่อแม่เราก็แก่เฒ่าชราและก็รอที่จะใช้เวลาทั้งหมดอยู่กับเราถ้าเรามีแฟนเราก็ต้องเอาเวลาไปให้แฟนอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้ทุ่มเทให้พ่อกับแม่เฮ้ยทุกวันนี้สนุกมีความสุขมากๆอย่างเงี้ย นะคะ เนี่ยมันจะ แก้ไขด้วยการปฏิบัติธรรมเลยเราแก้เปลี่ยนตัวเองให้ได้นะคะเป็นคนที่เข้มแข็งได้อยู่คนเดียวก็เป็นอยู่คนเดียวก็มีความสุขแล้วมันไม่ได้อยู่คนเดียวของแท้หรอกจริงๆแล้วนะมีเพื่อนโสดอีกมากมายเลยนะคะมีเพื่อนโสดไปวัดปฏิบัติธรรมก็โสดๆบางทีก็โสดทั้งนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็โสดกันทั้งนั้นเลยอย่างเงี้ยมันมีตัวอย่างอะตัวอย่างที่แบบมีความสุขและอิสระให้เราแบบเป็นกำลังใจอะนะคะดังนั้นก็เนาะก็นะคะ ขอพี่มิ้นขอให้ทุกคนมีความสุขก็แล้วกันนะคะคำว่าสมหวังในความรักถ้ามันเป็นรักที่ไม่ดีพี่มิ้นก็ไม่อยากให้ทุกคนมีความรักที่ไม่ดี ถ้าเป็นความรักที่ดีก็ขอให้เขากลับมา ถ้าเป็นความรักที่ดีก็ขอให้สมหวังต่อไปนะคะ ถ้าเป็นความรักที่พากันให้เจริญช่วยกันเหลือกันทางโลกไปก่อนก็ขอให้ได้เป็นอย่างนั้นนะคะ แต่ถ้ามันก็งองกังแงงเดี๋ยวก็ทำผิดกับเราโกหกเราอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นความรักที่โอ้โหอย่าทนเลยนะคะ อย่าทนเลย ขอให้มีสติปัญญาไวๆขอให้จิตใจเข้มแข็งแล้วก็ทำใจได้อยู่คนเดียวให้ได้อยู่คนเดียวให้เป็นปฏิบัติธรรมมุ่งไปพระนิพพาน คู่บารมีเราอาจจะรออยู่บนสวรรค์ก็ได้นะคะ ก็จึงขอฝากเป็นธรรมทานไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนกันละกันนะคะ ขอเชิญชวนเนาะใครยังไม่ได้ร่วมบุญกับเสด็จพ่อเพชรบูชาได้นะคะกำไรเรียกทรัพย์พ่อปู่ศรีสุโธนะคะวังเพชรเกศแก้วหงประกายโลกวังเพชรเกศแก้วหงประกายโลกคือที่บ้านพี่มิ้นเนาะ ท่านเชื่อมวังบาดาลเอาไว้ให้นะคะ แล้วก็เป็นขุมทรัพย์ที่ให้เฉพาะลูกหลานเสด็จพ่อเพชรภัทรเทวาที่นี่นะคะ แล้วก็เหรียญท้าวสมุทรเทวาเทวีนะคะ เหรียญของเสด็จพ่อเพชรเสด็จแม่อัญญารินทัศนีเทวีเลยนะคะ นี่ปางท้าวสมุทรเทวาเทวีนะคะ ก็บูชากันได้พลังงานดีมากนะคะ แล้วก็แหวนจักรพรรดินะคะพระปู่ศรีสุโธบอกว่าถ้ามีกำลังให้บูชาคู่เนาะให้บูชาคู่จะเรียกทรัพย์เป็นเท่าทวีคูณนะคะ พลังงานดีๆนะคะ จากเทวดาที่มีสัมมาทิฏฐิเทวดาที่ไม่ครอบเราเป็นสาวก เทวดาที่นะคะไม่ได้มีคำต้องห้ามอะไรมากมายนะคะ เราผิดท่านก็เข้าใจให้อภัยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ดังนั้นเนี่ยนะคะบูชาพลังงานบริสุทธิ์จากท่านได้ร่วมบุญกับท่านด้วยนะคะ ปัจจัยส่วนหนึ่งจะกลายเป็นทรัพย์ของท่านท่านจะได้มีทรัพย์ในเมืองมนุษย์ในการสร้างทานเป็นของท่านเองแล้วอีกอย่างเราได้พลังงานดีๆ เอาไว้เผื่อเรานะคะ จะได้มีทุนเครื่องทุ่นแรงในวัฏสงสารนะคะไอ้ที่มันจะยากลำบากมากๆ ถ้ามีพลังงานของท่านมาช่วยเหลือมันจะได้ช่วยกัน support กันมากขึ้น แต่ทุกอย่างมันเป็นไปตามกลไกของกรรมเนาะถ้ากรรมของเรามันเปิดโอกาสให้พลังงานช่วย พลังงานจึงจะช่วยได้ ไม่ใช่ว่าช่วยเหลือกันได้ตลอด ถ้าเข้าใจจึงบูชานะคะ บูชาได้ที่เพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วและเฟซของคุณเมย์เฟซมณีนฤมาศอิสเรนค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ